นับถอยหลังขออนุญาตใช้ เครดิตนะครับผมของตัว กรุงเทพธุรกิจมาพูดกันนิดนึงนะครับผมนับถอยหลังวันที่ Gulf Energy นะครับผมหรือ Gulf Binance นั้นจะเดินหน้าขอ licensing ในประเทศไทยในการ ขายสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับผมสำหรับผมผมค่อนข้างที่จะชอบอย่างหนึ่งนะ คือตอนแรกผมมองว่าเอ้ย มันมีโอกาสไหมที่ NFT มันจะไม่ได้ขายในประเทศนะซึ่งผมพยายามดูปุ๊บ ใบอนุญาตที่เขาขออ่ะมันเป็นใบอนุญาตที่นายหน้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลและใบอนุญาตที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นใบอนุญาตที่ค่อนข้างครอบคลุม นั่นก็คือความหมายที่ผมพูดให้ชัดเจนก็คือว่าเขาจะทำการเทรดได้การขายสินทรัพย์ดิจิตอลได้การขาย NFT ได้ซึ่งเมื่อกันถ้าขาย NFT ได้เนี่ย ผมจะรู้สึกปลาบปลื้มเป็นพิเศษมากว่าผมจะได้ไม่ต้องทิ้ง Binance ไปอยู่ที่ Gate.io แต่ก็แน่นอนที่สุดนะครับผมเรื่องพวกนี้เนี่ยก็เราก็ตอบไม่ได้ว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะแต่เราได้เห็นมุมมองหนึ่งที่เกิดขึ้นใน อดีตนะครับผมหรือมุมมองที่ FTX ทำนะครับคือการที่FTX พยายามเข้าถึงตลาดหุ้นนะครับผมนั่นก็หมายความว่า Gulf ก็มีโอกาสในการเข้าถึงตลาดหุ้นได้เหมือนกันนะครับผมที่ สามารถที่จะ merge รวมกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยโอกาสในการเติบโตของตัว Gulf Energy นะใน Gulf Binance นั้นน่าจะมานะแต่สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมก็ต้องพูดเสมอนะครับผมย้ำเตือนเสมอทุกท่านนะครับผมมันอาจจะเป็นการนับถอยหลัง ที่เราต้องย้ายจาก Binance ที่เราใช้อยู่ไปถึง Binance ประเทศไทย ยังไงก็ตามก็ฝากไว้ให้คิดนะครับผมสำหรับใครที่จะทำอะไรในช่วงเวลานี้นะครับผมก็พยายามชั่งใจและคิดให้รอบคอบนะครับผมว่าจะใช้ระยะเวลายาวๆนะครับผมอาจจะไม่คุ้มค่าหรืออาจจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างดีนะครับผมยังไงก็ตามฝากไว้ให้คิดนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมสั้นๆง่ายๆข่าวสั้นๆนะครับผมแต่ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ